นี่คุณพ่อก็พาแม่วาดกับอาลาอาบน้ำมาแล้วนะคะคลายร้อนเนาะ ว่าก็เที่ยงแล้วนะคะอาบน้ำกัน โอ้ยดูงามโชค ว่ายน้ำใหญ่เลย ว่ายใหญ่เลยไม่ต้องมาหาแม่นะ
เฮ้ย เฮ้ย
ไปหาพ่อเลยหาพ่อเลย แช่น้ำกันหลังจากที่ เดินกินหญ้ากันก็อาบน้ำนะคะทีนี้ อาบน้ำเล่นน้ำกันก่อนคลายร้อนกันนะคะ ลูกชาย เข้ามารับชมแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ1ไลค์1แชร์1กำลังใจค่ะ ก็จะเที่ยงแล้วเนาะดูนะคะ อากาศร้อนเอามุดมุดหาปลาในสระนะวันนี้ โอ้ย ดูงามโชคสิย่าเต็มตัวเลย ผักบุ้งนะคะผักบุ้งเต็มตัวเลยนะ
หน้าก็หน้าเพิ่นสะก็สะเพิ่นพี่น้อง สร้างข่อย สร้างข่อยมวน สะเพิ่น สะเขาเราโก้นะ จะเขาออกมานะนะมึงนะ
ดูละดูละ เอ้ยถือใจงามโชคคักเลย ถูกใจใช่เลยนะคะ
โอ้ยมึงชุดไปใส่ไม่ได้หยาไม่จะพักมึงเนี่ย
มาแล้วแต่น้อยมาแล้ว
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
แล้วมาเร็วด้วยนะ
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยมาเฮ้ยมา
ถอยถอย
เฮ้ย
เออ ถอยละถอยไปหาพ่อแล้ว
เร็วเร็ว
เออไป อี ยังดีเด้ลูกชายตาหน่อยยังฟังตาหน่อยอยู่เนาะ ลูกชายเขายังฟังพ่อเขาอยู่นะคะ ปกตินี่งามโชคยิ่งเรียกยิ่งไปนะยิ่งห้ามเหมือนยิ่งยุนะคะ
ถ่ายรูปไปคอย ถ่ายถ่ายถ่ายเร็ว นี่ <laughs> วาสนา
ไปแล้วค่ะงามโชคจะไปไหนนั่น ขึ้นไปแล้วพ่อน้อยขึ้นไปไหนแล้วนนลูกชาย เล่นค่ะ โอ้โหดูงามโชคเล่นแบบ สนุกเลยอ่ะ เอ้ยมีเสียงด้วย โอ้โห ตัวแตก
น่าตดแตกแต่ไม่แห้งเลยเฮา คนน่ะไม่แห้งก็ข้างอีก เพราะว่าสร้างมันตดมันขี่เลยมัน
เอา ไปขัดสีชวีวันข้างบน
นี่เล่นมาเล่นบนบกครับ
<laughs> เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ
ในน้ำไม่พอครับเล่นบนบกอีกครับ
ถูตัวแล้วค่ะตัวนี้
ค่อยล้างตัวก่อนนี่เตะอันนี้เลย คุณ เพราะว่า เลิกน้ำอ่ะเอ้ยน้ำมันพอดีเลยครับพี่น้อง นั่นแหละ เอามา
เอาอาลามาหาคอยแล้วตะน้อย ฟังพ่อไหมนี่
มามาเฮ้ยมามามา เฮ้ย เฮ้ย มามา มาเร็วมาเร็วมาเร็ว วัดมึงวัดมึงอาบน้ำมึงดำเงียบเลยวะมา มามามา มา
ไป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  ไปแล้วค่ะตัวนี้ วิ่งหางจุกตูดตามอีพ่อไปแล้ว ดูดู โอ้ยมีหอดเสียง
ขึ้นนี้ ขึ้นนี้วัด ฮะ
<laughs> ขอคืนมานะ
ขอขึ้นนี้
สวัสดีค่ะ
มาเสือใครมาวันนี้ ตั้งกล่องไว้ก่อนก็ได้ตัว ได้ครบเลยครับผมสปาที่บ้านงามโชค อันนี้คือสปานะครับ สปาช้างครับผมสปาช้างเราจัดทริปนี้เพื่อน้องๆช้างนะครับถ้า FC สนใจที่จะร่วมทริปกับเราก็ add ไลน์ไม่ตุ้ยมาเลยนะครับ
น่ารักครับ
ไปไม่ได้ โอ้ผมหมดเขา
หลบงามมานั่งดูคลิปครอบครัวล่ะ เอาเขาว่าท่านในเลวเนาะเขาถูโตเขาอยู่เนาะ
ว่าเข้าไปว่าเข้าไปเจ้าเข้าไป เจ้าไปเจ้าก็ไปถูอีกเจ้าก็เลี้ยวเจ้าเจ้าเลี้ยวเป็น
จะไปกันแล้วไป
ไป
ดูนะคะ
กลับบ้านกลับบ้าน
ลูกชายก็กวนคุณแม่นะคะ จะไปไหนล่ะครับจะกลับบ้านแล้วครับ กลับบ้านครับผม ค่ะนำหน้าคุณแม่เลยนะคะ หรือน้ำหนาเป็นผู้นำค่ะเป็นผู้นำ กลับบ้านกันครับผม ตอนนี้คุณพ่อก็พาเด็กๆกลับบ้านนะคะ
เข้าบ้านเข้าบ้าน
กลับบ้านกันแล้วนะคะ
มันก็สดชื่นนะครับนี่ก็หาย ลืมเหนื่อย โอ้ยเมื่อยไปอาบน้ำเลยน้ำเมื่อยเข้าเมื่อยครับลืม นั่น อันนี้ไม่ใช่ธรรมชาติหรอกครับทำลายครับผม ทำลายของเขาเลย มา ผมเป็นบ้านเจ้าของแล้วนี่เด้อ มา เป็นยังไงวะ เซ็ตสร้างมึงยังเขานั่น นี่
ส่งเบิ้งผู้สาว เอาละส่งเบิ้งผู้สาวครับ
เขามันแล้ว
เดินตุ้ยนุ้ยเลย
คุณสู้สาวมันแล้ว
สาวมันแล้วบ่
เขามันแล้ว ชมพู่กำลังออกดอกครับ
เดินกลับบ้านกันแล้วนะคะตอนนี้ เดินเต็มถนนเลยนะ ทั้งแม่ทั้งลูก
วาดนี่ เอ้ยไม่เอ้ย
<laughs>
ถอดง่ายดอกบานนั่น
โละสุดทาง
ม่อนก็สิกินม่อนก่อนเด้อ ไปไหนของม่อนวะ กินใบมะขามก่อนเด้อ
<laughs> นู่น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 ขโมยหญ้าเขาแล้วนู่น
เฮ้ย วุ้ยไม่ มันไหนแม่อีหลีวะ จักแม่แท่นลูกจักลูกแท่นแม่เราไปน้องเอ้ย เฮ้ย มา เฮ้ย
กินใบยะนาง เอาโชคจะกินใบยะนาง
ของมันคือ ห่ออะไรเนี่ย มา มา เออ พูดขึ้น มา
คุณพ่อรออยู่ที่บ้านนะครับ
มา เฮ้ยโชว์เอ้ย
เอาละมา มาแล้วมาแล้วมาแล้วระวังไปหาพ่อนะ สดชื่นแล้วนะสดชื่นแล้วนะ <laughs> ไปแล้ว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 
ไปท่านใดไปท่านใด
ไปท่านใดอะไรอยากไปหาพ่อเนาะ ตัวดำเมี่ยมมาเลยนะคะ นอนพิงอีแม่แล้วนั่น
นอนง่วงนอนแล้วเมื่อย
ง่วงแล้วนะคะเดี๋ยวมาถึงก็น่าจะนอนเนาะ
นอนไปลูกนอนไป นอนไป เนี่ยนอนกับแม่แม่กับเก้ง
เอาวางตัวแล้วค่ะตอนนี้ <laughs> เอาแล้วหัวถิ่มแล้วบนนี้เอา โอ้ยเนาะ
หางูเลนครับ เราเฮ็ดโล่งครับผม ขยายให้เลย ใช้ขาดถึงย่างหาขาดไว้เห็นนึกไหล
ดูค่ะเขาทำอะไรโอ้คุกเข่ากราบคุณแม่นะคะ นอนขอนอนอันเลาะขาอีแม่เนี่ยครับ
ลบเลย
เอา หลับเลยบ่ลูก
รักเลย
โอ้ยงามโชคหลับแล้ว อะละหลับแล้ว เอาผู้ใดเฮ็ดตาเหลือกๆใช่หวะ อะละอาบน้ำเล่นน้ำเสร็จเรียบร้อยอะละก็เดินกลับมาบ้านนะคะ ใช่ครับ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 ดูนะคะดู มาถึงที่บ้านก็โอ้โห เป็นไงไปเที่ยวมาสนุกไหม สนุกไหมงามโชค ก็น่าจะง่วงแล้วนะคะไปเล่นเหนื่อยมาเนาะ น่าจะง่วงกันแล้วทีเดียว
ที่ใส่ชุดเดิมไม่ใช่อะไรครับไม่ได้อาบน้ำครับผมเสื้อไม่ได้ซักครับผม2 ปีแล้วครับผม แต่ว่ายังหอมอยู่ครับคนตัวหอมครับผม เดี๋ยวตากผมจะเฮ็ดหมองนอนให้เขาครับ
ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับงามโชคบลา Family ของเรากันด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ